ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ພໍ້ກັນຕອນ 9 ໂມງ 10 ໂມງພີ່ນ້ອງ 10 ໂມງປາຍ. ໄປ ພາໄປ ມັນຄວັນ.
ຄົນເຕັມສູດທາງນີ້ປ້າລຸງເອີຍ ສູດມາເລີຍ.
ອັນນັ້ນ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ ທັກທາຍສະບາຍດີ. ເກັບຜັກຊ່ວຍງານນ້ອງຫຼີດປ້າລຸງເອີຍ. ຂໍເລີຍ ແລ້ວກໍຜູກແຂນເລີຍ. ນ້ອງນັດຊານະກະ ໂອ້ຍ ຫາຢາໃຫ້ກິນແລ້ວ ຍັງກິນແລ້ວກໍຍັງໄອຢູ່ ບໍ່ເຊົາ. ຍັງອົມຢູ່ລູກ ອົມນະ ມັນເບິດແລ້ວ. ຊື້ຈັກອັນ?
ຊື້ 10
ຊື້ 10 ອັນ ໂອ້ ເບິດແລ້ວ.
ຍັງ ຢ່າໄປເຕະເຂົ້າໄປຍັງ.
ກິນຢານຳຫັ້ນແຫຼະ ອົມລູກອົມນຳ. ຄ່ອຍຍ່າງລູກ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ນ້ອງກໍຮູ້ຈັກຄວາມແລ້ວໄດ໋. ເກັບຜັກ ເກັບຜັກຕິ້ວປ້າລຸງເອີຍ ຜັກກະໂດນນະບໍ່ມີ.
ເກັບແຕ່ຜັກຕິ້ວບໍ່?
ຖ້າມີຜັກກະໂດນກໍເອົາຜັກກະໂດນ ກະໂດນຫັ້ນບໍ່ທັນມີ. <laughs> ຜູ້ຕາເພິ່ນຍ່າງ. ຜັກກັນກຳລັງອັນນັ້ນ ກຳລັງປົ່ງໃບປົ່ງດອກ. ມາລູກມາ ມາ. ໃສລູກໃສ? ຜັກແລ້ວກໍບັກຂາມນຳໄດ້ນີ້.
ແຕ່ພໍນຳຫຼັງ
ເອົາ ບັກຂາມຢູ່ໃນເຮືອນນ້ອງຫຼີກໍໜ້າຊິມີຢູ່ ກ່ອນມີຕົ້ນບັກຂາມ.
ຢູ່ບ້ານທີ່ສະຫວ່າງນະມີ.
ຈະພານ້ອງໄປຫົກໄດ໋. ມາ
ຄັນໜ້າໄປ.
ບໍ່ເຂັມນຳປ້າລຸງເອີຍ ຊ່ອຍເກັບຜັກ.
ເຈົ້າງານຍັງບໍ່ທັນເຫັນໜ້າເຫັນໜ້າ.
ງານຍັງບໍ່ມາ ມື້ງານກໍຍັງ
ຈະຄິດວ່າມັນຊິງ່າຍ
ບໍ່ງ່າຍຄືຄິດໃດ໋.
ຊິງ່າຍຊະ ເຂົ້າຂົ້ວແປ້ງນົວກໍຈັກມີຫຼືບໍ່.
ອັນແລ້ວຈັ່ງວ່າຊິເຂົ້າໄປຖາມຍາຍນ້ອງຫຼີດແລ້ວລະບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ເຂົ້າຂົ້ວແປ້ງນົວ ອີສັງສາລະພັດ ພິກ
ໝາກພິກ
ເນາະ ມັນຕ້ອງເຮັດກິນເດ້ ໝູເຂົາເອົາມາ.
ແມ່ນ ຫົວສີໄຄມີລະບໍ່? ໜ້າຊິມີຢູ່. ຂອກບັກຂາມແລະ ຫາໄວ້ຜັກຫຍັງ.
ງານຜູ້ມີແຕ່ງ່າຍຢ່າງດຽວ. ໂອ້ຍ.
มาพี้ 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 ไปเก็บผัก
แล้วมันจะง่ายไง ให้เขาเฮ็ดกินมาแต่
ปาด แต่เหิงๆ เหี่ยว
ฮะ ตายภาพก็คือ
ก็บ่ได้แล้ว
ง่ายแง่ตาด้วยนะ
โถ่ คนน้อยก็มาซอยเด้อ
ว่าเจ้าของงานเพิ่นก็มาบ้านบ่พอข้าวหมู่มาคุ้มเมือ โอ้ย
มาซอยแม่ใหญ่ตำบักพริกข้าวคั่วก็บ่
คุ้มเมือ
นี่นะนี่ เหี่ยวนี่ งานี่ นี่ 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 งานี่ ดกกระดก
เนาะ คือว่าแหละ เด็กน้อยเอาผัวมาเท่าหูจักอีสัง
แม่น เด็กน้อยเอาผัว ป้าลุงเอ้ย
เด็กน้อยเอาผัว มันอยากได้แต่ผัว ยังบ่ฮู้จักอีสังดอก
บ่อยู่เทิง อยู่เทิง เด้นางาน พอดีเลย
เอาผู้จ่อยก็จักไปใส่ดอกผู้จ่อยก็ได้
พ่อใหญ่อ้อยไปทำงาน
โอ้ มาทำงานเชียว
ไปทำงานอยู่ผู้ไกลๆ พุ้น
ไป ซอยกันได้ก็ซอยกันไป
ซอยยายให้มันวิดซะ ยายเอ้ย มันแล้วซะยายเอ้ย มันยากนำคนเดียว
ผู้เรียกงาผู้ หำ หำเป็นคนถือถุงยางบ่ลูก ติ๋วอ่อน ผักติ๋วน้อย
ก็กินนะ ผักติ๋วก็ได้
แม่น ใส่แกงเห็ดก็คือว่ามื้อน่ะคือคักดี แกงเห็ด
มา ลงมาให้พ่อใส่นั่นแหละ
ทางนั้นบ่เป็นบ่เนาะ ทางนั้นเด้ ผู้ต้นผู้ก็เป็นเนาะ มักอยู่ไกล เออ มาหามเก็บผักซอยงานแต่งอหลีบ่ งานดองอหลีบ่
ดองมินิ
จัดแบบมินิป้าลุงเอ้ย จักสิว่าจังใด
เราไปเบิ่งสภาพมันกัน ว่ามีหยังแตะหยัง มีหยังได้หยังแหน่ล่ะ
เบิ่งนำกัน ฮอดใส่
ติ๋ว หามก็เก็บซอย
เออ มาหามกะเก็บ บักดุนอหลีดเอ้ย
เบิ่ง
เบิ่งแน่เกาะ
เกิดวันซืนยังฮู้จักเก็บผัก
เก็บใส่ เก็บใส่นี่ นี่ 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 เบิ่ง
เออ เอาอีกแน่น่ะ ทางหน้าอาจารย์น่ะ น่ะ น่ะ งาจะจองลงมาน่ะ หูบมาเลย ไหวเพิ่นน่ะ โอ้ย เก็บผักช่วยงาน โอ้ย เอ็นดูเด้หามเอ้ย
เก็บ
เอ็นดูเด้
บ่เอาแล้ว มันแก่ มันแก่ บ่เอา
ปี 2 เดือน
เอาตัวมันอ่อนๆ แรกอ่อน เออ นั่นแหละ เออ
โอ้ย อาซ่าแล้วก็ได้ แม่นงัวเข้าไปอีกแล้วบ่ บ่ติเนาะ คือว่ามันมาพี้เลย ไปไวแท้
อันนี้ก็บ่ได้มีหยังแน่ มาหาอยากอิงหมู่น่ะ โอ้
ย
อะ ไปไป
ใส่ใส่ เออ
อย่ามาสอนแล้วพี่โป้เอ้ย
ขึ้นบ่ได้บ่ล่ะซ่านี่ จองมานี่ นี่
คือไอ้พอ
แล้วผู้ใหญ่ขึ้นพยามันหัก บ่ขึ้นก็ได้ค่ะ มาหายร้านแล้วเด้อ
อย่า อย่า
โอ้ย เก็บผักใส่ถุง เออ เก็บอันนั้นแหละให้เขากินห้ำ คักแล้ว <laughs> เออ เก็บผักติ้วลูก เก็บผักติ้ว เมื่อแล้ว เราบอกหลานแล้วเมื่อ
ถล่ม
อ่ะลูกอ่ะ อันนี้ เก็บใส่ถุง เออ มาหามจักความได้นี่ มาหามจักความ
เพิ่นบ่ได้เอาเบียร์บ่
จังว่า บ่ได้ถาม
แต่ต้องมีเหล้ามีหยังแน่เด้
อยากมีเบียร์เนาะ
แต่มันก็เป็นฮีตมันเฮ้ย
แจรถ
คือไว้พอเด้อ แจรถเด้อ อย่าไปถิ่มนะ ไป พอแล้ว พอแล้ว หมูกับจักตัวใหญ่ตัวน้อย
หมูเขาเคย ในนั่งเหี่ยวอยู่ได้งานนี่
หมูเขาเคยกับสมูข่อยเอาไปให้กับไข่เด้ ตัวละ 2,000 ปลาย หมูเขาเคยตัวละ 1,000 กว่าเว้ย มันก็บ่พอกินดอก
คน 30 ปลายคน ไปทางนี้นำอีกเด้เนาะ
มาพี่ลูก มาพี่ ไปปะ
ป้าพออุ้มออกรถ นี่หมดแน่ในหัวนะ เออ แม่ก็อยู่นี่แหละ
ย่างบ่
โอ้ ต้นผู้แห้งก็หลายเนาะ
ย่างปะ ย่างปะ
แค่นี้ก็พอแล้ว ไปตื่มใส่ผักอย่างอื่นนำ ใส่ยายเพิ่นหว่านผักกกผักกาดอิหยัง
ยายสิได้เงินค่าดองเท่าไหร่เบิ่งดู ได้ 500 แต่หมูน้อยตัวหนึ่งมันยังดี
น้องสาว <laughs> ถ้ารอเบิ่งมื้ออื่นพู้นแหละ บ่ได้เพิ่นก็เว้าซื่อ โอ้ย เมื่อยนำนัชชาเด้ นัชชาเอ้ย
ไปย่างไป
ออก ออกอยู่ ย่างเมือป้าบัดนี้เมือ เออ โผน โผน โผน
จับทางพี่ พี่ พี่
ตามทางขึ้นข้างหน้ายังไง
พี่ พี่มาพี่ มาพี่ ย่างมาพี่ นี่ตามทางนี่ไป โย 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 ไป
สั่งน้ำเขาอีกได้นี่พี่น้อง สั่งน้ำขวดน้อยแล้วก็น้ำแข็งนำไว้
เจ้าของงานให้สั่งน้ำบ่
แม่น ให้แม่น้ำน่ะออกก่อน
ไป
น้ำจัก 30 น้ำแข็งจักสองกระสอบนี่ก็พอแล้วเนาะ นั่นน่ะสิส่งมันไกล
โอ้ย ไปสิ ยัง
เออ เอ้ย แม่ก็ไปนำนี่ละ
แม่ก็นำล้างมาหามือ
เด้ เริ่มเขียวอ่อนแล้วเนาะ ถึง มันหนักบ่คักคือฝนเนาะ ฝนนี่ตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะฮะ ก็เริ่มเขียวแล้ว เอาขึ้นโน่น ขึ้นโน่น เหีย ล้ม ล้ม ล้ม
บืน บืน ไปโลดแถวนะ ย่านจังลงค่อย ลงค่อย อู้
เก็บขี้งัวแล้วมื้อนะ เก็บขี้งัวแล้วมาดมเบิ่งกะถิ่มฟึ่งแล้ว เฮ้อ เขาบอกนี่นะโอ้ยนี่ เว้าถืกใจเพิ่น
ไปไป
พอแล้วลูก พอแล้ว
ไป
มา
ยัง
อาจารย์น่ะก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอน ไอออกออกอยู่
โอ้ บืน บืน
โอ้ ล้ม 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 อย่ายุบ อย่ายุบ
ฮึบ ไป ยัง
ไป
ไป พี่ ไปพี่ เมือเฮือนนะพี่มา
เฮ้อ ไก่น่ะกระตากกระตากอยู่ พ้อกันใหม่เด้อป้าลุง ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ที่มาเบิ่งมาชมเด้อ